อ้าวมาอีกแล้วครับทางขวาลูคัสเปิดลูกนี้บอลฉลับแล้วไปเข้ามืออภิรักษ์ครับแม่จะฟ้องแฮนด์บอลเหมือนกัน
ใช่
ว่าไม่ยอมก็ทางฝั่งท่าเรือครับแล้วบวก
แล้วก็เป็น2ทีมที่เสียจุดโทษเป็นครั้งแรกในฤดูกาลนี้เลยนะครับโอ้โหแต่ก็ มุมนี้นี่ ที่มันกลางออกมาอย่างที่บอกว่าบอลมันเปลี่ยนทิศทางชัดเจนนะครับมาโควาลินี่ จะ
มาครับแหม จะให้จุดโทษคืนกับทางฝั่งการท่าเรือหรือเปล่าครับ ก็มีโอกาสที่จะเป็นจุดโทษสูงนะครับ
ภาพมุมซ้ายที่เห็นว่าเหมือนจะกลางออกมาแต่มุมขวา นี่ดู เร็วเหมือนกันนะครับเนี่ย
ชี้จุดโทษให้เหมือนกันแล้วโนโบรุชิบุระก็ไปอะไรครับ
ต้องการอะไรมากกว่านั้นครับ โอ้โห
พีรดลวิ่งมาซัดลูกนี้โอ้ติดเซฟครับ โอ้ยิงไปเข้าเซฟอภิรักษ์วรวงศ์ครับยิงไม่ค่อยดีครับจังหวะนี้ของพีรดล
นี่ครับโอ้โหเลือกเดาทางถูกครับแล้วรับแบบติดมือเลยครับ พลาดจุดโทษนะพีรดล